หนูชอบโรงเรียน Anuban Pasita ก็เป็นเพราะว่าหนูได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆและโรงเรียนนี้มันสนุกมากตอนแรกที่เข้ามาก็หนูก็รู้สึกเฉยแต่พอหนูอยู่ไปนานๆมาเริ่มสนุกขึ้น ขึ้นครับ หนูชอบของเล่นที่ปษิตา เพราะมีของเล่นเยอะๆ สิตามีขนมอร่อย ที่ปษิตามีสนามเด็กเล่น ที่ปษิตามีเพื่อนเยอะ ที่ปษิตามีขนมอร่อยที่ปษิตามีเพื่อนเยอะ กับข้าวที่ปษิตาอร่อยค่ะ หนูชอบเล่นสไลเดอร์ที่โรงเรียนปษิตา ขนมที่โรงเรียนปษิตาอร่อยค่ะ เพื่อน ปษิตามีเพื่อนเยอะมากมากหนูชอบสนามเด็กเล่นค่ะ หนูชอบคุณครูค่ะคุณครูใจดี ปษิตามีของเล่นเยอะ ชอบอาหารของที่นี่ค่ะเพราะว่ามันอร่อย ชอบกินกับข้าวที่โรงเรียน Anuban Pasita เพราะมันอร่อย เพชรชอบเล่นสนามมากเลยครับ เพื่อนเล่นสนุกแล้วคุณครูก็ใจดีค่ะ อาหารอร่อยมาก เล่นของเล่นมันสนุกมาก ได้ลงสนามหลายวันได้ลงสนามทุกวันแล้วก็ได้เล่นของเล่นสนุกสนุกกินข้าวอร่อยๆมากเลยค่ะ ชอบ ที่โรงเรียนปษิตาค่ะเพราะว่ามีเพื่อน ที่ เล่นด้วยและสนุกแล้วมีสนามเล่นให้วิ่งไล่จับกันด้วยครับ ไอ เพื่อนเล่น เพราะว่าเพื่อนน่ารักแล้วครูใจดีค่ะ ชอบสนามเด็กเล่นพอได้วิ่งกับเพื่อน ชอบกับข้าวที่โรงเรียนปษิตาค่ะ โรงเรียนนี้มีกับข้าวเลยแล้วก็เพื่อน มีสนามเด็กเล่นแล้วก็คุณครูใจดี ได้เล่นสนามกับเพื่อนๆเล่นสนามได้